สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับมาดูบรรยากาศดีๆครับวันนี้ มาแอบดูเด็กหนีเที่ยวครับ ออกจากบ้านแอบหนีออกจากบ้านมาเที่ยวครับ แอบหนีเที่ยวอยู่ข้างนอกคนเดียวครับวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่ครับ เดินเล่นครับไปทำอะไรไว้ไปก่อวีรกรรมอะไรไว้ดูสิไปทำลายอะไรของพ่ออ่ะ ดูสิพี่น้องครับดูครับ ดูครับดูครับ เด็กหนีเที่ยวครับพี่น้องวันนี้เด็กหนีเที่ยว แอบออกจากบ้านครับพี่น้องครับ มาคนเดียวเลยครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกลัวอะไรครับ ใจถึงครับเดี๋ยวนี้ใจถึงพึ่งได้แล้วตอนเนี้ย ใจถึงแล้วกล้าออกมาแล้วกล้าออกข้างนอกแล้วตอนนี้ไม่ค่อยกลัวอะไรแล้ว กล้าที่มาไปเชิญโลกภายนอกครับตอนนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนครับแต่ก่อนจะไม่ค่อยห่างแม่เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้ย เดินไปทั่วแล้วครับตอนนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนครับแต่ก่อนไม่ค่อยกล้าเดินครับแต่ก่อนเนี่ยถ้าไม่มีแม่อยู่นี่ไม่ค่อยกล้าไปไหนนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้ยใจถึงมาก ใจใหญ่มากเดี๋ยวนี้ไม่กลัวอะไรแล้ว โลกภายนอกออกมาจนชินแล้วครับ กล้าออกไปไกลแม่ครับครับแม่อยู่คนละที่ครับแม่อยู่นี่ครับ แม่เหมยก็ห่วงลูกมากครับแต่ว่าลูกเนี่ยโอ้โหรับรองว่า ใส่ แม่หมวยไปดีจ้าแม่หมวยแม่หมวยพาไปอาบล้างหน้าไป ไปไปพาไปล้างหน้าไป ตอนนี้แม่หมวยก็จะพาไปล้างหน้าล้างตาแม่หมวยไปเจออะไรอีกนั่น ไปแล้วครับ ตอนนี้จะไม่เหมือนแต่ก่อนครับกล้าเดินกล้าลุยกล้าเที่ยว กล้าไปครับไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านครับเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหผจญภัยเนี่ยคนเดียวเลย ไม่ต้องหาเพื่อนไม่ต้องว่าแม่ ไม่ต้องอาศัยแม่ด้วย กล้าออกมาข้างนอก เนี่ยครับ เป็นนิสัยของใบบุญครับที่ใจถึงครับใจถึง กล้ามากตอนนี้ หนีไม่อยากอาบน้ำไปโรงเรียนครับ <laughs> หนีแล้วตอนนี้ไม่อยากอาบน้ำไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวนี้ขี้เกียจอาบน้ำด้วยเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อน นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับ ควานก็พยายามจะ เอาน้ำล้างหน้าให้ครับ แม่มวยก็พยายามจะล้างหน้าล้างตาให้สดใสครับตอนเช้า ไม่อยากอาบน้ำไปโรงเรียนครับ ไม่อยากอาบน้ำไปโรงเรียนต้องช่วยกันต้อนนะครับ ขี้เกียจเลยเดี๋ยวนี้ล้างหน้าดิฝุ่นเต็มตาเลย ล้างหน้าด้วย เออแม่จะล้างหน้าให้ทำไมขี้เกียจอาบน้ำอย่างนี้เป็นเด็กนักเรียนอะไรอาบน้ำได้ยังไงจะไปโรงเรียนได้บ่แบบนี้นี่ ดูครับ จะอาบน้ำแต่ละที ฉันไม่อาบอะแม่ไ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 ม่ต้องอาบหนูไม่อาบ หนูไม่อาบน้ำครับ หนูไม่อาบน้ำตอนนี้หนูไม่อาบน้ำ หนูไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะเดี๋ยวนี้หนูเนี่ยโตแล้วหนูดื้อ เนี่ยครับ หนูจะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วเดี๋ยวนี้หนูเก่งมากแล้ว เนี่ยครับหนูจะไม่ค่อยอาบน้ำตอนเช้า จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน ดูครับ หนีเลยครับหนีแม่เมยแล้วหนีแม่มวยแล้วไปแล้วไม่อาบแล้วไปแล้วหนูไม่เอาแล้วน้ำเนี่ยไม่อาบแล้ว ไม่องไม่อาบมาแล้วน้ำเนี่ย ดูดูสิดูสิจะไปทำอะไรอีกจะไปทำอะไรอีก หนูจะเที่ยวอยู่ที่บ้านนี่แหละหนูไม่ยอมไปโรงเรียนหรอก เนี่ยครับ ดูแล้วคือพยายามมาเด็กไปหาเพื่อนเล่นไปชวนเพื่อนมาเล่นครับ ดูครับหาของเล่น เด็กวัยขนาดนี้กำลังเล่นกำลังซนเลยครับเด็กกำลังซนแปดเดือนกว่ากว่าครับแปดเดือนกว่า นี่ครับได้ถุงปุ๋ยไปเลยทีนี้พี่น้อง โอ้โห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 หาของเล่นอย่างเดียวเห็นไหมครับ ดำก็อยู่ไม่ได้แล้วหนีดีกว่าใบบุญรู้สึกว่าดื้อขึ้นมากทุกวันนี้อันตรายบอก ดูครับ ได้ถุงปุ๋ยอันหนึ่ง โอ้โหอาละวาดเลยทีนี้ไม่ยอมแล้วทีนี้หาของเล่นอย่างเดียวแล้ว เนี่ยครับไม่ยอมไปโรงเรียนครับเด็กที่ไม่ยอมไปโรงเรียนอยู่ประมาณนี้ครับไม่ยอมเข้าโรงเรียนไม่ยอมเข้าห้องเรียนด้วย โอ้โหดูครับ นะครับแม่เมยก็บอกว่าลูกไปเข้าห้องเรียน ไปโรงเรียนเลยใบบุญไปโรงเรียนบอก ใบบุญหนูไม่ไปแม่หนูไม่ไปอ่ะดูครับ ดูครับเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะเล่นไปทั่วครับรู้สึกว่าเล่นหนักกว่าเดิมมากครับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ หาของเล่นนะครับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าเล่นหนักเท่าไหร่ครับจะอยู่เฉพาะในบ้านไม่ค่อยกล้าออกจากบ้านเดี๋ยวนี้นี่กล้าวิ่งข้างนอกกล้าไปหาของเล่นมาเล่นเอง รู้จักเล่น รู้จักเที่ยวด้วยเดี๋ยวนี้ เห็นไหม เห็นไหมถือป้ายแล้วเพ้อตัว แอบออกมาข้างนอกครับน้องครับ ไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อนครับวันนี้ค่อยจะกล้าออกไปทั่วแล้วครับ กล้าออกมาวิ่งเล่นข้างนอกคนเดียวครับตอนนี้ สู่โลกกว้างแล้วครับตอนนี้ ออกมาแล้วครับทีนี้ครับ มาแล้วครับ
ตำดอกไป กินอ้อยโบ อีไอ้ขี้ชนนี่
กว่าจะรอเข้าบ้านได้ครับ ทีนี้เขาดูครับจะออกมาหน่อยออกมาหน่อยครับดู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 ครับ ดูสิดูสิ ดูสิหาเรื่องจะวิ่งหนีเที่ยวครับ ดูครับพยายาม พยายามจะหนีเที่ยวครับพยายามจะหนีเที่ยว ดื้อมากครับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนครับพยายามจะหนีเที่ยวครับพยายามจะออกครับพยายามจะออกไปเที่ยว ดูครับพยายามจะออกมาข้างนอก พยายามจะแอบไปเที่ยวนะครับ ออกมาได้อีกแล้วพี่น้อง ไม่ค่อยอยู่ในบ้านอย่างนี้ซนมาก ความซนเลยครับตอนนี้ไม่ใช่ซนธรรมดาซนแบบอย่างหนักครับซนแบบอย่างแรง กล้าออกเดินเที่ยวข้างนอกแล้วครับตอนนี้ กล้าที่จะไปผจญภัยคนเดียวแล้วครับ ถ่ายทอดให้รับชมกันด้วยความซนของใบบุญครับวันนี้ นี่ครับวิ่งไปวิ่งมา ไม่ได้สนใจอะไรครับตอนนี้ไม่เคยกลัวอะไรครับตอนนี้ไม่กลัวอะไรแล้ว กล้าที่จะไปเชิญแล้วครับตอนนี้กล้าที่จะไปเที่ยวได้แล้วหาแต่ของจะเล่นอย่างเดียวครับดูครับหาแต่ของจะเล่นอย่างเดียว ชอบเตะบอลครับหาของจะเล่น นี่ครับถอยหน้าถอยหลังเข้าบ้านจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอยากออกมาเล่นบ้าง เนี่ยครับ ความสนของใบบุญครับอยู่ ไม่มีขีดจำกัดนะครับเล่นอย่างเดียวครับหาแต่ของจะเล่นอย่างเดียวนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับในการติดตามรับชมคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับเป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยเราได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านในการติดตามรับชมครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เสียไหมเสียไหม แม่หนูยังไม่อยากออกแม่หนูยังไม่อยากไปแม่ แม่หนูไม่ไปโรงเรียนแม่หนูเนี่ยครับครับหมอจะต้องหาวิธีปิดครับ ดูครับ ดู ดูครับแย่งกันอยู่ดูครับ เป็นเด็กที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆครับเป็นเด็กที่ไม่ยอมอะไรง่ายๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวควานหมูจะทำพิธีไหนเอาเข้าบ้านทีเนี้ย ดูครับ ออกมาแล้ว หาแต่ของจะเล่นอย่างเดียวครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ท่านมีความสุขมากๆร่ำร่ำรวยนะครับสวัสดีครับใบบุญเข้าบ้านแล้วลูกเร็ว ทำไงจะเข้าได้ทีเนี้ย